วันนี้จะมาสอนเต้นเพลงช่างทำรองเท้าครับ อันดับแรกเป็นการเคารพของผู้หญิงและผู้ชายนะครับของผู้ชายจะทำยังไงครับ เอามือขวาไว้ข้างหน้าครับ แล้วมือซ้ายไว้ข้างหลังครับ แล้วเราก็โน้มตัวลงครับ ส่วนของผู้หญิงครับ เอาเท้าซ้ายไปไว้ข้างหลังครับ แล้วเราเอามือทั้งสองข้างประสานกันไว้ข้างหน้าแล้วก็ย่อนะครับ ท่าแรกครับ เราจะเป็นการหมุนมืออยู่ข้างหน้าครับ แล้วเราก็ก้มลงครับ ท่าที่สองครับ เราจะเงยมาแล้วก็หมุนหมุนอยู่ข้างหน้าครับ ท่าที่สามจะเป็นการย่อครับ ท่าสี่จะเป็นการ ทุบมืออยู่ข้างหน้าครับ พอครบหนึ่งรอบแล้วเราก็จะมาทำรอบสองครับ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วพอเป็นท่าที่สามก็อย่างนี้ครับ พอเป็นพอครบสองรอบเราก็จะตบมือสามครั้งครับ แล้วเราก็จะกระโดดไปรอบๆกับเพื่อนครับ
นี้ใช่ไหม
ครับ ต่อไปจะเป็นการเข้าจังหวะเพลงนะครับ ต้นเพื่อนนะ ครูผู้ชายใช่ปะ
หนึ่ง หกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหก หนึ่งสองถึงนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด